ไก่งวงนะคะ ตรงฟากนั้นจะเป็นไก่ดำ วันนี้น้องกระต่ายไม่เห็นมาเล่นแถวนี้นะคะ ปกติจะมาวนเวียนวนเวียนเนาะ วันนี้น่าจะหลบร้อนนะคะ ไปอยู่ที่อื่น ปล่อยหากินตามธรรมชาติแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะ แบบ เวลาเขาถ่ายมูลอะไรก็ถ่ายไว้ตามสวนเนาะ จะสังเกตว่าที่นี่เวลาแบบ เทน้ำลงพื้นเนี่ยไส้เดือนจะขึ้นมาทันทีเลยนะคะ ก็ขอสวัสดีนะคะ ท่านผู้ชมช่อง copper dev ak. channel ทุกท่านนะคะ หลังจากที่คลิปที่แล้วนะคะ เราเราได้ทำการเนาะขึ้นโครงสร้างนะคะ แล้วก็หุ้มตะข่าย ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ในวันนี้เราก็จะมาต่องานจากคลิปที่แล้วเนาะก็คือ เข้าสู่ขั้นตอนของการ ฉาบ หน้าแรกนะคะ เพื่อเป็นการฉาบหุ้มตะข่ายให้ โดยทั่วพื้นผิว ของตัวน้ำตกนะคะ ก็ช่างนะคะจะใช้ทรายนะคะ อันนี้สั่งมาเป็นทรายหยาบธรรมดานะคุณเนาะทรายปกตินะคะ แต่ว่าเม็ดเขาค่อนข้างที่จะเล็กนะคะ เราก็จะใส่ไปทั้งหมด หก หกถังแบบนั้นด้วยกันนะคะหกถังเนาะใส่ให้เต็มเลยนะคะ ก็สำหรับ ขั้นตอน นี้นะคะ เราใช้ปูนอะไรนั้นก็ เดี๋ยวหนูจะพามาดูนะคะแต่ว่าก่อนอื่นที่จะมาดูท่านที่ยัง ไม่ได้กดติดตามช่องเราก็รบกวนฝากกดติดตามช่องเราแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่ไม่ได้พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากเราเนาะ ก็จะได้ดูการทำงาน ในส่วนต่างๆของเรา ไปเรื่อยๆนะคะยังจะทำคลิปไปเรื่อยๆอยู่ สำหรับปูนที่เราสั่งมาใน การทำน้ำตกลูกนี้นะคะ ก็จะมี เป็นปูนเสือ ยี่ห้อเสือนะคะ แล้วก็จะซื้อมาสองสูตรด้วยกันเนาะ สูตรแรกนะคะจะเป็นเสือซูเปอร์นะคะ แบบนี้ เสือซูเปอร์ซีเมนต์นะคะก่อฉาบเท สี่สิบกิโลกรัมนะคะแล้วก็สูตรที่สองจะเป็น เสือซูเปอร์ซีเมนต์สูตรฉาบพิเศษนะคะสี่สิบกิโลกรัม ปูนสองสูตรนี้ใช้ตอนไหนนะคะ ก็คือซูเปอร์เราจะใช้ ฉาบหน้าแรกนะคะ ส่วน ฉาบสูตรพิเศษนี้เราจะใช้ในคลิปต่อไปเนาะ ส่วนลายนะคะ เราใช้เสือปูนเสือซุปเปอร์นะคะ เสือซุปเปอร์เนาะ จะไม่ใช่เสือ เอ้ย เสือซุปเปอร์เหรอ พูดผิดนะคะ เอาใหม่ เอาใหม่ค่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ กอกลับ <laughs> ไม่ต้องกอกลับนะคะ อันนี้คือเอาใหม่เลย เราใช้เสือ เสือพลัดนะคะ เสือพลัดที่เป็นฉลากสีฟ้าไว้สำหรับงานฉาบโดยเฉพาะนะคะ ส่วนเสือซุปเปอร์นั้นเราทำในคลิปแรกแล้วเนาะ ในส่วนของการขึ้น ขึ้นฟอร์มชั้นแรกนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้ช่างก็กำลังแกะๆเกาๆนะคะ ตามสไตล์เนาะ ทีนี้นะคะ เรื่อง เรื่องของ เอ่อ รูปแบบของตัวน้ำตกเนี่ย มันก็ไม่ได้เกิดจากช่างคนเดียวนะคะ มันจะร่วมด้วยกับตัวท่านเจ้าของเองนะคะ ว่าต้องการให้เป็นสไตล์ไหนประมาณไหน อันที่จริงน้ำตกมันก็ไม่ได้มีรูปแบบเดียวนะคะ อย่าง อย่าง อ่า เจ้าที่อยุธยาใช่ไหมคะ ลูกค้าก็ส่งรูปตามอินเทอร์เน็ตมาชัดเจนว่าต้องการให้เป็นเชิงประมาณธารน้ำนะคะ ถ้าเป็นธารน้ำเนี่ยจะเหมาะกับในส่วนของพวก เอ่อ ถ้าเอาไปไว้ตกแต่ง มีคลองยาวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไว้ตกแต่งในสวนอาหาร ร้านอาหาร สวนกาแฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะดีมากนะคะ หรือว่าแม้กระทั่งเอาไว้ในตัวบ้าน ถ้าสมมติบ้านเรามีเนื้อที่เพียงพอแบบขนาดยาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมีคลองน้ำส่งยาวๆอย่างงี้เนาะ เราก็ทำเป็นธารน้ำนะคะ ให้มีความสูงของตัวน้ำตกเนี่ย เตี้ยไว้นะคะ เพราะว่าการที่เราทำสูงๆประมาณนี้ค่ะ อันนี้ถือว่าสูงแล้วนะคะ สองเมตร สองเมตรกว่านี่ถือว่าสูง ถ้าทำในบ้านนะคะ มันจะบังลมเนาะ มันจะบังทิศทางลม อาจจะทำให้บ้านเราร้อนได้นะคะ หรือเวลาเรามานั่งเล่นข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลมมันไม่ผ่านดีเนาะ มันจะบังตัวน้ำตกนะคะ แต่ถ้าเราทำเป็นสวนเตี้ยๆ เป็นหินเตี้ยๆ เป็นธารน้ำเตี้ยๆนะคะ ภายในบ้านก็จะทำให้เย็นขึ้นนะคะ แบบมันไม่บังลมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ความสูงสักเมตรหนึ่งหรือเมตรห้าสิบให้ลาดยาวไปมีความยาวก็จะดีนะคะ แต่ถ้าอันนี้ อันนี้คือสูงได้เพราะว่าอยู่ในบริเวณสวนที่ค่อนข้างกว้างนะคะ พอกว้างแล้วเนี่ยลมก็คือโฟลว์ได้ตลอด ไม่ ไม่มีปัญหาเรื่องลมอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็คือจัดตามงบประมาณของลูกค้าเนาะ ก็คือคุยกันปุ๊บลูกค้าก็แบบแม่ตั้งงบเท่านี้นะคะ ถ้า ถ้าทำเท่านี้ได้เท่าไหร่ก็คือให้ช่างจัดตามงบประมาณมาเลย อันนี้ก็คือคุยง่ายแล้วนะคะ เพราะถ้า เพราะถ้า อ่า เราได้รูปแบบแล้วก็ราคาเป็นตัวกำหนดพวกขนาดหรือว่าฟอร์มอะไรอย่างนี้ก็เหมือนเหมือนกันนะคะ แต่ส่วนอย่างที่บอกไปทุกคลิปนะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ ช่วงนี้ฝนตกทุกวันนะคะ แล้วก็ต้องตากแดดด้วยนะ มันเป็นไข้ไม่สบายด้วยนะคะ เอ่อ ลูกค้ามีอะไรอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็มา adapt ใช้กันได้แบบเราถ้ามีระบบน้ำประปา ระบบน้ำโซลาร์เซลล์หรืออะไรแบบเงี้ยอยู่แล้วอะค่ะ มันก็จะไม่ได้ไม่ไม่ต้องมาเปลืองเรื่องของเอ่อปั๊มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ต้องซื้อปั๊มเพิ่มก็ปล่อยน้ำอิสระ แต่ถ้าแบบไม่อยากให้น้ำเขาไหลไปไหน อยากจะให้เวียนอยู่ในอ่าง เอาน้ำในอ่างขึ้นมาใช้ใหม่ เราก็ต้องมาดูงบประมาณเรื่องของการสร้างอ่างสร้างอะไรนะคะ อ่างจะเอาขนาดไหนกว้างใหญ่ยาวลึกลงไปไหม หรืออ่างลอยอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีรายละเอียดยิบย่อย เพราะฉะนั้นเรื่องราคานะคะ มันกำหนดตายตัวไม่ได้เนาะ ต้องขึ้นอยู่กับหลายเหตุหลายปัจจัย แต่ถ้าเป็นตัวน้ำตกเพียวๆเลยไม่มีอะไรเนี่ยค่ะ เราจะไม่มีปั๊มให้อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าปั๊มนี่ลูกค้าต้องเลือกซื้อเองนะคะ เอาตามสเปค เอาตามราคา เอาตามยี่ห้อที่ลูกค้าสะดวกหรือว่าสบายใจนะคะ เอาสเปคเทพก็แพงหน่อยเนาะ ถ้ากลางๆพอใช้ขึ้นอยู่กับแบบคุณสมบัติต่างๆที่ลูกค้าชอบนะคะ ต้องไปเลือกสรรเองเนาะ เพราะว่าถ้าบางทีเราทำไปให้แล้วเกิดปั๊มมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ มันค่อนข้างยุ่งยากที่จะวิ่งกลับไปเคลมเฉพาะปั๊มอะไรอย่างงี้นะคะ ก็ให้ลูกค้าหรือว่าท่านผู้ชมเข้าใจตรงกันเนาะ ส่วนผู้ที่จะนำไปฝึกทำเอง ก็อย่างที่บอกนะคะ เลือกให้เหมาะสมกับตัวเองเนาะ เลือกให้เหมาะสมหรือว่ากับวัตถุประสงค์หรือว่าอะไรที่ตัวเองจะจะนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเช่น เอ่อ มีอ่างเล็กๆอยู่แล้ว มาทำ ฟอร์มเพิ่มสักนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช้ปั๊มไม่ต้องใหญ่มาก แค่ ศูนย์จุดเจ็ด แรงก็ดึงน้ำขึ้นได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ค่อยๆศึกษาไปเนาะ คำถามที่พบบ่อยนะคะ ในการทำน้ำตกเนาะ การปั้นลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะต้องทิ้งปูน ไว้ กี่นาทีถึงจะได้แกะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่างที่เห็นเป็นในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็คือ เป็นปูนลูกแรกที่เราผสมไปนะคะ เราผสมแล้วก็ขึ้น ขึ้นไว้เลยนะคะ ขึ้น ขึ้น ขึ้นให้หมดลูกไป แล้วเราก็มาผสมลูกที่สอง แล้วก็ขึ้นตามเลยนะคะ ถ้าแดดร้อนๆจัดๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเราจะใส่ลูกที่สองไปให้หมดจนหมดปูนกระบะหนึ่งเลยนะคะ ก็คือเสิร์ฟ เสิร์ฟ เสิร์ฟต่อเนื่องเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะวนกลับมาแกะในส่วนที่เป็นลูกแรกนะคะ ลูกแรกที่เราผสมไปไม่งงนะคะ ถ้างงก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ หนูก็จะคิดคำถามเท่าที่แบบ เอ่อ เจอคำถามบ่อยๆ หนูก็จะเอามาตอบ หรือว่ามาถือโอกาสตอบในคลิปแบบนี้นะคะ เนาะ ก็กดดูค่ะ ถ้าเขานิ่มอยู่เราก็ปล่อยไว้ก่อน ถ้าเขาแบบ เริ่มเซ็ตตัวแล้วเราก็ ใช้น้ำ ตอนที่ช่างขึ้นนะคะ ขึ้นปูนเนาะ ก็จะใช้ ฝ่ามือนะคะ จุ่มน้ำแล้วก็ตบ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 ปูนให้เขาได้ทรงที่ตามที่ต้องการก่อนนะคะ จะสังเกตว่ามันไม่ค่อยมีรอยมือแบบลูดไปเนาะ นี่ ช่างก็จะใช้ฝ่ามือ จุ่มน้ำตบตบตบให้ได้ฟอร์มไว้นะคะ ใน ใน ในปูนกระบะแรกที่เราผสมเนาะ อันนี้ก็คือปูนกระบะที่สองแล้วนะคะ ถ้าหมดแล้วเราก็จะเริ่มแกะลายกระบะแรกกันเลยเนาะ กระบะที่สองเราก็ผสมให้เขานิ่มๆหน่อยก็ได้นะคะ เผื่อเวลาเราไปแกะกระบะแรกนะคะ แดดจัดขนาดนี้มันจะได้ไม่แห้งก่อนเนาะ พอเราวนไปแกะกระบะแรกเสร็จนะคะ มันก็จะได้ ความนิ่มที่พอดีนะคะ ข้างบนพร้อมแกะแล้วนะคะนั่น ตอนนี้แดดแบบโอ้ ร้อนแบบว่า ร้อนมากก็สงสารโทรศัพท์นะคะ มันพอแดดร้อนจัดๆเครื่องมันก็ร้อนเร็ว ทำให้การถ่ายทำแล้วมันค่อนข้างที่จะยากลำบาก ต้องตบปูนไหม เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคการตบปูนอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าตบปูนตบยังไงเนาะ มันจะหมายความว่าอะไรนะคะ ตบปูน เดี๋ยวไปดูกันเลยเนาะ ตบปูน ตบแบบนี้แต่ว่าผิดขั้นตอนอย่างหนึ่งก็คือ
ลืม
ปล่อยไว้ให้มันแห้งเกินนะคะ ลืมนะคะ ดีที่มันยัง ปูนกระบะนี้มันยังนิ่มอยู่ มัวแต่ไปแกะลายนะคะ ลืมตบไว้อันที่จริงเนี่ย พอเราขึ้นปูนไปเสร็จแล้วนะคะ เราต้องรีบ ตบน้ำตามเลยนะคะ ตบลบรอยนิ้วมือ ลบรอยเสี้ยนปูนแบบนี้ค่ะ ให้มันมีลักษณะมนๆไว้เนาะ ให้มันได้ฟอร์มตามที่เราต้องการแล้วเราก็ ตบแบบนี้นะคะ ไม่ใช่ <laughs> หนูก็มัวแต่ผสมปูน
ปูนแผ่นนี้
หนูก็ลืมมาทักช่างนะคะ
ปูนแนวนี้ก็ตรงกับปูนได้
อืม กดอะไรมาลงที่ปูน ถุงมือนะคะ จุ่มน้ำก่อนนะ ตบๆไปนะคะ แต่ถ้าตอนตอนที่เราแบบขึ้นปูนเสร็จแล้วเรามาตบเลยเนี่ย อันนั้นจะถูกขั้นตอน แต่ว่าเราจะตบแรงขนาดนี้ไม่ได้นะคะ
เต็มหน้า
ค่อยๆ <laughs> เต็มหน้าเลย <laughs> ค่อยๆแตะ ค่อยๆตบ แต่อันนี้ปูนมันเริ่มเริ่มจะเซ็ตตัวแล้วนะคะ เกือบตบไม่ทันแล้วนะคะ อันนี้ตบกับไม่ตบมันต่างกันแบบนี้เนาะ นี่ อันที่เป็นเสี้ยนเป็นรอยมือเป็นนิ้วมืออะไรอย่างเงี้ย มัน ค่อนข้างที่จะ
มาทีนี้
ไม่โอเค นะ
ปูนมาเลยทีนี้
ปูนมาเลยอะไรนี่ ตรงนี้ยังไม่ตบเลยนี่
ไม่ไม่ตบแกเอาตบไม่ได้แล้ว
อ๋อ แกเอาเหรอ โอเค โอเค ก็นี่นะคะ เราก็มาอยู่ข้างบนชั้นน้ำที่สูงสุดแล้วเนาะ ส่วนถ้าทุกท่านอาจจะมีคำถามว่า เอ่อ ตรงที่น้ำจะปล่อยลงเนี่ย เราจะให้มีความลึกประมาณเท่าไหร่ ก็กำหนดเอาได้นะคะ ถ้าเราเน้นให้น้ำมันแบบ ไหลเลยเนี่ยค่ะ ไม่ต้องมาอุ้มน้ำเยอะเพื่อไม่ให้น้ำหนักข้างบนเนี่ยมันเยอะเกินไปนะคะ เราก็สักประมาณห้าเซน นะคะ ความลึกตรงนี้เนาะ ในบริเวณที่เราจะอุ้มน้ำไว้เนาะ ห้าเซน ส่วนข้างหลังเราก็ต้องเบิ้ลขอบให้สูงกว่า ข้างหน้านะคะ กันน้ำมันไหลไปตรงนู้นเนาะ กันน้ำมันไหลไปข้างหลังนะคะ ไม่งงเนาะ หนูก็ใช้คำอธิบายตามที่หนูพอที่จะเข้าใจนะคะ ท่อเราก็พอต่อขึ้นมาจากข้างหลัง เราก็ใช้ข้องอเป็นตัวลงเนาะ เพราะฉะนั้นน้ำก็จะ ลงแบบพลึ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 บตรงนี้เลย แล้วก็โอบปูนไปนิดนึงบังท่อไว้นะคะ ทีนี้เอ่อเรื่องหน้าน้ำเราก็ จับให้เป็นขอบตรงประมาณนี้นะคะ ส่วนข้างหน้าเราก็แต่ง texture เอาแล้วแต่ ความสะดวกของทุกท่านนะคะ เอ่อ ทีนี้ชั้นแรกนะคะ ตรงนี้เนาะ ก็ไม่สูงมากเท่าไหร่นะคะ ใน ในระดับความลึกของอ่างน้ำเนาะ ทีนี้ก็จะล้นลงมาตรงชั้นน้ำตกชั้นที่สองนะคะ ทีนี้จะเห็นว่าช่างเขาแบ่ง แบ่งเป็นสอง part เนาะ เป็นสองอ่างนะคะ ก็คือตรงนี้มันค่อนข้างที่จะสูงกว่าระดับตรงนี้นะคะ เราก็เลยกั้นเลยเนาะ กั้นให้มันสูงเพื่อที่จะให้เขาล้นลงขอบทางนู้นได้นะคะ เอ่อ ทีนี้นะคะ น้ำก็จะตกลงแบ่งเป็นลงทางนู้นด้วยนะคะ ลงหน้าน้ำตรงนี้ด้วยนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ส่วนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูหนูให้ดูอีกมุมหนึ่งนะคะ ส่วนถ้าเกิดว่า ท่านที่จะทำตามหรือเอ่ออยากทำไว้ที่บ้านทำเองอย่างนี้นะคะ ถ้าเราจะให้เขามีการตกลงช่วงนี้ด้วย เราก็ไม่ต้องเบิ้ลขอบตัวนี้ขึ้นมาให้สูงนะคะ อาจจะทำแบบ slope ให้เกือบเท่าตัวนี้ไปเลยเนาะ วิธีวัดระดับ ของหน้าน้ำที่จะให้มันตกทั่วถึงเท่ากันเนี่ย เราพอเรา ฉาบปูนแบบนี้แล้วนะคะ เนี่ยปาดปูนให้มันเป็นขอบแบบนี้แล้ว เราก็ใช้ตัวระดับน้ำก็ได้ค่ะ เป็นตัว จับหน้าน้ำนะคะ ว่าเขาจะมีความลาดความเอียงอะไรอย่างเงี้ย มันเสมอกันไหมเนาะ ตรงนั้นถ้าเราใช้สายตาอาจจะไม่แม่นนะคะ เราจะต้องได้ เติมปูนหรือต้องได้แก้ไขหลายรอบประมาณนี้นะคะ ส่วนตรงนี้เราก็ยังไม่เสร็จเนาะ เรามีการแบบ ปิดอิฐแดงไว้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีการเก็บรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งเนาะ เออ เดี๋ยวหนูจะให้ดูตรงนี้นะคะ ก็คือสังเกตว่าหลุมน้ำตรงนั้นจะสูงเนาะ เพราะมันมีความสูงอยู่แล้วช่างปั้นไปสูงนะคะ เราก็แก้ไขโดยการแบ่งนะคะ เพื่อที่จะให้เขาตกลงทางนู้นด้วยนะคะ ตกลงทางนี้ด้วยนะคะ ค่ะ และตอนนี้นะคะ งานปั้นของเราก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของงานน้ำตกเนาะ เอ่อ หลังจากที่หนูลองเทสน้ำดูแล้วนะคะ น้ำเขาจะตกลงมาทางซอกนี้เนาะ แต่ก่อนตอนนั้นยังไม่มีตรงนี้นะคะ พอดีน้ำมันไหลออกมาทางข้าง เราก็เลยคิดว่าเออมันก็เป็นอิสระเป็นธรรมชาติดีแล้วนะคะ หนูก็เลยให้ช่างนะคะ เพิ่ม เป็นตัวทานน้ำเล็กๆตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะลงสู่บ่อตรงนี้เนาะ ส่วน ด้านอื่นๆก็ ยังเหมือนเดิมนะคะ ส่วนข้างล่างตรงนี้นะคะ น่าจะฝนตกนะคะ น้ำเสาะเนาะ แต่ว่าเราไม่ได้ทำลงมาถึงตรงนี้เนาะ ก็จะ พันมาตรงขอบๆนี่นะคะ ก็น่าจะเป็น เอาหินธรรมชาติเนาะมาเสริมไปนะคะ อันนี้ก็เห็นท่านเจ้าของ ท่านเอา หินแม่ลังนะคะ เตรียมเอาไว้แล้ว อันนี้ที่เห็นเป็นเทพื้นโครงสร้างแบบนี้ ท่านน่าจะทำเป็นสะพานสะพานไม้นะคะ ไว้ข้ามสะพานไม้เล็กๆอะค่ะ ไว้ข้ามไปข้ามมานะคะ เอ่อ ส่วน งานปั้นเราก็คงมีเท่านี้นะคะ แล้วก็ ต่อไปก็จะมาทำสีกันเลยเนาะ โอเค เดี๋ยวช่างมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ เกี่ยวกับ ช่วงปั้นลายอะไรอย่างงี้
อันนี้เหรอ
ใช่
ไม่มีเพิ่มเติมนะทางลูกค้าท่านก็
โอเคแล้วใช่ไหม
รอทำสี
โอเค คือเราทำสีอย่างเดียวเนาะตอนนี้ มันฝนตกนะคะ ช่วงนี้มันตกเกือบทุกวันเนาะ เอาละค่ะ แล้วก็ ขอติดตาม ขอฝากติดตามผลงานของเราด้วยนะคะ สำหรับการปั้นก็คงขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะคะ พบกันในคลิปทำสีต่อเลยเนาะ ไปค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สำหรับการติดตามรับชมค่ะ